พาไปชิมอาหารฝีมือของหุ่นยนต์พ่อครัว AI กันบ้างค่ะ ที่เพียงแค่ชมคลิปวิดีโอไม่กี่สิบคลิปของมนุษย์ ก็สามารถที่จะก๊อปปี้เมนูทำอาหารอร่อยให้พวกเราทานกันได้เลยค่ะ
ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พัฒนาหุ่นยนต์พ่อครัว AI ที่สามารถแกะสูตรอาหารจากคลิปวิดีโอสอนทำอาหารได้ ชนิดที่ว่ามาดูคลิปจบ หุ่นยนต์สามารถทำอาหารตามสูตรในคลิปได้เลยค่ะ โดยทีมวิจัยลองให้หุ่นยนต์พ่อครัวดูคลิปมนุษย์ สาธิตวิธีการทำอาหารทั้งหมด 16 คลิป เพื่อให้มันเรียนรู้วิธีการทำอาหาร ผ่านระบบคอมพิวเตอร์วิทัศน์หรือว่า computer vision ซึ่งเป็น AI ชนิดหนึ่งที่ได้รวมเอากล้อง การประมวลผล ซอฟต์แวร์เข้าไว้ด้วยกัน เพื่อทำให้ระบบคอมพิวเตอร์เข้าใจภาพหรือวิดีโอในแบบเดียวกันกับที่มนุษย์มองสิ่งต่างๆ ค่ะ โดยหุ่นยนต์พ่อครัวนี้จะเริ่มจากการวิเคราะห์วิดีโอทีละเฟรมเลยนะคะ แล้วก็ตรวจจับว่าในวิดีโอนั้นมีวัตถุประเภทใดอยู่บ้าง ซึ่งหุ่นยนต์สามารถแยกแยะได้ตั้งแต่วัตถุดิบ มีด ไปจนถึงแขนและใบหน้าของคนที่สาธิตวิธีการทำอาหาร และเมื่อหุ่นยนต์แยกแยะวัตถุในภาพได้แล้ว ระบบก็จะแปลงวิดีโอและสูตรอาหารที่แกะได้จากการดูวิดีโอเป็นชุดข้อมูลทำการคำนวณข้อมูลดังกล่าว ก่อนเริ่มทำอาหาร โดยที่เราไม่ต้องโปรแกรมคำสั่งอื่นๆ เช่น ปริมาณวัตถุดิบเพิ่มเติมเลยค่ะ ซึ่งทีมวิจัยก็พบค่ะว่า หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอไปทั้งหมด 16 คลิปแล้ว หุ่นยนต์พ่อครัวสามารถแกะสูตรอาหารได้ถูกต้องถึงร้อยละ 93 ค่ะ และยังสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของผู้สาธิตมนุษย์ได้ราวร้อยละ 83 อีกด้วย และในการทดลองให้มันเรียนรู้สูตรสลัดง่ายๆ 8 สูตร ผ่านระบบโครงข่ายประสาทเทียม ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลข้อมูล ในลักษณะที่อ้างอิงมาจากสมองมนุษย์ก็พบว่า เมื่อการทดลองเสร็จสิ้น หุ่นยนต์พ่อครัวสามารถคิดค้นสูตรสลัดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามหุ่นยนต์ตัวนี้คงไม่ได้มาแย่งงานพ่อครัวในเร็ววันนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สูตรอาหารที่มันเรียนรู้ก็ยังไม่ได้มีความซับซ้อนมากเท่าไหร่ นอกจากนี้มันยังเรียนรู้จากการดูคลิปวิดีโอทำอาหารทุกประเภทไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าต้องเห็นภาพส่วนผสม ขั้นตอนการทำอาหารที่ชัดเจน ดังนั้นถ้าวิดีโอมีการตัดต่อที่ซับซ้อนก็อาจจะยากสำหรับการเรียนรู้สำหรับเจ้าหุ่นยนต์นี้ไปสักนิดหนึ่ง แต่ก็เชื่อว่าในอนาคตหุ่นยนต์พ่อครัวก็คงจะเรียนรู้ได้ไม่ยาก และสามารถที่จะพัฒนาให้เรียนรู้สูตรอาหารผ่านเว็บไซต์อย่าง YouTube เพื่อทำอาหารได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ